เพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาหกหก นะ เข้าไปที่ ศูนย์สาม นะคะ ล่างออก เก้าเก้า อันนี้บนล่างสองตัวไปกลับนะ หวยสูตรนี้แม่นไม่เคยหลุดนะคะ ไม่มีหลุดนะ ถ้าเบิ้ล เอฟ ซี ก็ไอ้นี่นะ เบิ้ลไม่มีหลุดนะคะ หวยชุดนี้เข้าไม่เคยหลุดนะคะ ดูย้อนหลังได้เลย มาบนมาล่างมาล่างมาบนบางทีเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ไม่เคยหลุดนะคะ แอดไม่ได้ให้หลังหวยออกนะ ถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามดูจะรู้นะคะ นะ นี่แหละสูตรนี้ ส่วนใหญ่ที่แอดดูนะจะเป็นบนนะ สูตรนี้จะเป็นบนนะคะ บนนี้จะมาตลอด ล่างบางทีก็มีมาแจมด้วย แต่บนนี้มาตลอดเลยนะ สังเกตนะคะ แต่แต่ว่ามันเป็นหวยบนล่างไปกลับนะคะ สองตัวบนล่างไปกลับนะ แต่แอดมีหวยดับมาตัดให้อยู่นะคะ ดับก็เอาอยู่เหมือนกันให้สองงวดแล้วอยู่ทั้งสองงวด แต่งวดนี้หวยสัญจรแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ งวดที่แล้วเข้าศูนย์สามไปกลับอยู่แล้วนะ อันนี้ก็คือไปกลับอันนี้บนล่างนะ ไปกลับนะคะ แอดว่ายังไงก็มาแน่นอนนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ นี่บนล่างสูตรนี้ไม่เคยหลุดนะคะ อันนี้ไม่เคยหลุดบนล่างนะคะ ดูสถิติย้อนหลังได้เลย อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ